การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงเสียดฟ้า และเสียงลมที่พัดผ่านซอกใบไม้มีรังมดเล็กๆซ่อนตัวอยู่ใต้รากไม้เก่าๆ รังนี้เป็นบ้านของมดน้อยนับร้อยตัวที่อาศัยอยู่อย่างสงบสุข หนึ่งในนั้นคืออาโป มดน้อยร่างเล็กที่เงียบขรึมและขยันขันแข็ง ทุกๆวันชีวิตของอาโปเต็มไปด้วยกิจวัตรเดิมๆ ตื่นเช้ามาก็เดินเรียงแถวไปหาเศษอาหารเล็กๆใกล้ๆรัง แล้วกลับมาเก็บสะสมไว้ทุกวัน เป็นเหมือนเมื่อวานทุกวันไม่ต่างอะไรกับวันพรุ่งนี้ มันคือความปลอดภัยที่แสนคุ้นเคยอาโปรู้สึกอุ่นใจ แต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าหัวใจข้างในว่างเปล่าเหมือนขาดอะไรบางอย่างที่ไม่รู้จะอธิบายอย่างไร วันหนึ่งระหว่างที่อาโปนั่งพักอยู่ใต้เงาใบไม้มันได้ยินเสียงลมพัดเบาๆคล้ายกับ เสียงกระซิบที่ถามว่า เจ้ามดน้อยนอกเหนือจากรังเล็กๆนี้เจ้ารู้หรือไม่ว่ามีโลกที่กว้างใหญ่กว่าที่เจ้าคิด มีอาหารมากมายมีเส้นทางใหม่ๆที่รอให้ค้นพบเจ้ากล้าพอจะออกไปตามหามันไหม คำถามนั้นสะกิดใจอาโปอย่างแรงมันเริ่มมองรอบๆตัว รังที่เคยรู้สึกปลอดภัยกลับดูเหมือนกรอบเล็กๆที่กักขังความเป็นไปได้ของชีวิตเอาไว้ อาโปเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าถ้าฉันยังอยู่ตรงนี้ไปตลอดฉันจะได้เห็นอะไรใหม่ๆบ้างหรือเปล่า แต่ทันทีที่ความคิดอยากออกไปผจญภัยเกิดขึ้น ความกลัวก็ตามมาเช่นกัน ข้างนอกเต็มไปด้วยอันตราย แล้วถ้าเจอนกที่จิกกินล่ะ ถ้าออกไปแล้วไม่เจออะไรเลยล่ะ เสียงเหล่านี้ดังก้องอยู่ในใจทำให้อาโปลังเลอยู่นานหลายวัน แต่ในที่สุดมันก็ตัดสินใจได้ว่า ถ้ายังอยู่ใน comfort zone ต่อไป ชีวิตก็คงไม่มีวันเปลี่ยนแปลง อาโปจึงสูดหายใจลึกๆแล้วก้าวออกจากรังครั้งแรก เส้นทางใหม่ไม่ได้ง่ายเลยก้อนกรวดเล็กๆกลายเป็นภูเขาสูง สำหรับมดตัวจิ๋ว ใบไม้ที่ร่วงหล่นกว้างใหญ่ราวกับกำแพงขวางกั้น ความเหน็ดเหนื่อยและความท้อแท้ถาโถมเข้ามาอยู่ตลอดเวลา จนบางครั้งอาโปแทบอยากหันกลับไปรังที่แสนปลอดภัย แต่ทุกครั้งที่ใจเริ่มอ่อนแรงอาโปจะบอกตัวเองว่า ถ้ากลับไปฉันก็จะอยู่ที่เดิมแต่ถ้าเดินต่อไปฉันอาจได้พบสิ่งใหม่ๆ คำพูดนี้เป็นพลังเล็กๆที่คอยผลักดันให้มดน้อยก้าวต่อไป หลายวันผ่านไปอาโปก็ได้พบสิ่งที่ไม่คาดฝันแหล่งอาหารใหญ่โต ที่ไม่มีมดในรังตัวไหนเคยเห็นมาก่อนเศษผลไม้หวานฉ่ำและเมล็ดธัญพืชที่เต็มไปหมดมันคือรางวัลจากความกล้าที่ก้าวออกจากกรอบเดิมๆอาโปดีใจจนแทบร้องออกมาไม่ใช่เพียงเพราะอาหารมากมายที่เจอ แต่เพราะหัวใจมันได้พิสูจน์แล้วว่าความกล้าสามารถพาชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้จริงๆเมื่อมันกลับไปยังรังเล่าเรื่องการเดินทางเพื่อนๆมดต่างประหลาดใจ บ้างก็ยังกลัวไม่กล้าเชื่อว่าข้างนอกจะมีสิ่งเหล่านั้นจริง แต่สำหรับอาโปมันไม่จำเป็นต้องให้ใครเชื่อทั้งหมด เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันได้พิสูจน์กับตัวเองแล้วว่า ชีวิตที่แท้จริงเริ่มต้นเมื่อเรากล้าก้าวออกจาก comfort zone
ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้ ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้คุณ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ในครั้งต่อไป และอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วเรามาเติบโตไปพร้อมๆกัน